สวัสดีค่ะ ทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เมื่อนี้ก็ขอออกมาพูดออกมาอธิบายเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ เออ มี มีคนคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกขอว่าว่า เอฟ ซี ไม่ขอพูดว่าเป็น เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม สร้าง Gmail มาบ่อยเกิน แต่ก็ขอตอบมาซะ ขอตอบทำคลิปตอบดีกว่าเนาะพี่น้องคะ เข้ามาพูดแล้วก็มากดไลค์ให้กันร้อยสองร้อยเอาไปเลยจ้า กูทานให้ไลค์พวกมึงน่ะ โอเค อืม เว้าพื้นเมื่อวาน อันนี้ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทุกคู่ทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ อ่า ว่าว่าข่อยนี่ว่าว่า บ่าวเพชรนั่น ญาติพี่น้องเขา ถ้าข่อยบ่อนุญาตก็ก็บ่มีผู้ใดมาอยู่ได้ในเฮือนในซาน เออ ข่อยเว้าเนาะอันนี้เนาะอืม มันบ่มีผู้ใดอยากมาดอกจ้ะเพราะญาติพี่น้องบ่าวเพชรน่ะอยู่ไผอยู่มัน เออ อยู่ไผอยู่มัน ความหมายข่อยเว้านะคือข่อยเว้าเพื่อ เพื่อภายอนาคตคือความหมายแบบว่ามาอยู่นี่คือแบบว่า บ่ได้มาเยี่ยมมายามแบบว่าคือมาอยู่แบบว่าจังไดล่ะ มาอยู่มาอาศัยเฮาอยู่หั่นนะคือความหมายนั่นมาอาศัยเฮาอยู่มาอยู่มากินนำเฮามาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเฮา เออ มันบ่ได้หมายความว่าบ่ให้ญาติพี่น้องมาเหยียบมาย่ำมายามเลยมันบ่แม่นจังซั่นพี่น้อง อืม มาฟังเด้อนางที่มาคอมเมนต์สร้าง Gmail ได้ประมาณสองเดือนแหละ อืม ขออธิบายชี้แจงอย่าเพิ่งบล็อกเด้อเพิ่นว่าบ่บล็อกดอกในเมื่ออยากเม่นก็สิให้เม่นบ่บล็อกดอก เพราะว่าสงสารสมเพชบ่แม่นหยังดอก ให้คอมเมนต์ซะ อยากได้ยอดไลค์ยอดกดไลค์ก็เอาไปเลยกรุณาเอาไปเลย ยกให้ เด้อ คิดดีๆก่อนเด้อนางมนเธอน่ะ อืม บอกคอย เออ ตามความเป็นจริงแล้วเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ด้วยซ้ำไป เป็นยังบ่มีสิทธิ์ เป็นยังคะ ตามความเป็นจริงแล้วเธอไม่มีสิทธิ์นะคะ มันบอกคอย มันบอกคอยเธอไม่มีสิทธิ์ เงินกูหามา ด้วยน้ำพักน้ำแรงกูนี่ เป็นยังกูสิบ่มีสิทธิ์อยู่เฮือนกู ถึงทุกอย่างสมบัตินั้นก็เป็นชื่อของนายเพชรทุกอย่าง ถ้าเกิดนายเพชรมีเมียเป็นคนไทยไป เธอก็คิดเอาแล้วกันนะ อืม ถ้ามันมีนะมันมีแต่โดนแล้ว บักบานบักเปนะมันมีแต่เหิงแล้ว มันคงบ่มาทนทุกข์ทรมานกับกูถึงขนาดนี้หรอก เด้อ ถ้าผัวกูคือจะมีผัวใหม่หรือมีเมียใหม่ มีเมียเป็นคนไทยน่ะ มีแต่โดนแล้ว คงบ่มาเดินต่อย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 ตามตูดกูแบบนี้ดอกผัวกูนั้น สูต้องยอมรับความเป็นจริงแน่ว่าผัวกูหักกูแพงกู เด้อ บ่ต้องมาพูดเลยมึงอย่ามาพูดเลยอีคก คนเขาอยู่ด้วยกันห้าห้าสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเขายังเลิกกันได้เออใกล้ตายอยากเลิกก็เลิกโลดอะไรฮะ เออ ใกล้ตายแล้วมิแต่มือนับมือสิเข่าโล่งแล้วอายุสั้นนะฮะอยากเลิกก็เลิกไปเลยเออ นั่นแหละนี่กูสิมาอยู่น้ำกันงุ้มขี้งุ้มเหี่ยวตัวถ้าคนมันบ่หักกันก็เลิกไปโลดบ่ได้ว่าอันนี้ฮะ เนาะ เออ คนอายุอันห้าสิบหกสิบเขายังเลิกกันได้เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีมึงอย่ามาพูดเลยว่าบักเปจะไม่เลิกบอกไว้ก่อน กูไปเบิ่งดวงเบิ่งหมออยู่ไสกูก็ไปเบิ่งเบิดเรื่องโชคชะตากูกับผัวกูนี่ มาอยู่ประเทศลาวไปเบิ่งหมอเบิ่งดวงนี่แฮงแม่นกูสิบอกไว้ให้ เอออยู่นำกันตลอดชีวิตกูกับผัวกูนะ เออ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ด้วยซ้ำไปทำไมจะไม่มีสิทธิ์ เออถึงจะเป็นชื่อผัวกูน่ะมันแน่นอนกรรมสิทธิ์อยู่น้ำกูพี่ กูกล้าพูดมึงไม่ต้องเอาเรื่องกฎหมายมาพูดเออตามกฎหมายเออนั่นตามกฎหมายตามกฎหมายน่ะมันแม่นความมึงกูบ่เถียงตามกฎหมายนั่น เออมันแม่นความมึง ตามกฎหมายแล้วมึงไม่มีสิทธิ์อ่ะกูไม่มีสิทธิ์แต่กูมีสิทธิ์ที่จะอยู่ดูแลลูกกูเพราะลูกกูเป็นคนไทยเชื้อชาติไทยนะคะน้องมนาเป็นคนไทยอายุเจ็ดปีก็ไปถ่ายบัตรประชาชนแล้วค่ะ นะคะ น้องมนาเป็นคนไทยค่ะเป็นทั้งลาวเป็นทั้งไทยดีกว่าพ่อกว่าแม่อีกเป็นคนสองสัญชาติเป็นคนสองประเทศพี่น้องค่ะ อืม แล้วก็ยังพูดได้ว่าอันต้องให้บ่าวเพชรน่ะไปจดเป็นบุตรนั่นบ่จดเป็นบุตรสิเป็นลูกสิได้ขึ้นนามสกุลเขาได้บ่คะ อืม บ่จดเป็นบุตรนะไดคะความหมายออกมาเขาแรกก็ไปแล่นเรื่องโลด บ่พูดออกมาจากท้องเขาได้ เออ มองใดขอบ่มีสิทธิ์นะถามมองใด จิตใต้สำนึกค่ะ ผัวข่อยเขาบ่เอาดอกเล่าบ่เอาดอกบ่าวเพชรนะ เออ เล่าบ่เอาดอกกรรมสิทธิ์อยู่น้ำข่อยเบิด ถ้าข่อยบอกว่าขายก็คือขายเฮือนถ้าข่อยบอกบ่ขายก็คือบ่ขายสิทธิ์มันอยู่น้ำข่อยพี่ เออ นะ ต้องยอมรับบ้างว่าบ่าวเพชรนะผัวข่อยนั่น คือเราหักข่อยเราแพงข่อย สุมเจ้าต้องเข้าใจอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาครอบครัวตัวเองนั่นอย่าเอาชีวิตเจ้าของนั่นอยู่น้ำกันห้าปีสองปีสามปีแล้วเลิกนั่น แล้วเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตข่อยกูเกิดมากูก็มีผัวคนเดียวเท่านี้แหละมีผู้เดียวเท่านี้กูอยู่น้ำกันตั้งแต่กูอายุสิบแปดปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปียังสิบแปด เออจนทุกวันนี้ จนหู้ขี่หู้ใส่หู้พุงหู้สันดานของกันและกัน อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องข่อยโมโหพวกนี้ฮะ ว่าขึ้นไม่มีสิทธิ์หรอกตามเป็นหลักแล้วเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ด้วยซ้ำไผละสิมาอยู่แทนกูล่ะกูบ่มีสิทธิ์ไผแล้วมันสิกล้าเขามาอยู่ละหน้าด้านขนาดนั้นหรอบ่สมมติว่าผัวกูนี่เลิกกับกูซะอะอ่ะอันนี้สมมติเอาว่าตามใจของสู เลิกกับกูซะบัดนี้ เออผัวกูเลิกกับกูซะสู้เข่ามาน่ะนะ เออ สู้เข่ามาในชีวิตผัวกูกล้าติกล้าที่จะยื่นขาเข้ามาหรือมาอยู่บ้านกูน่ะบ่ย่านกูด่าบ่ <laughs> เออฮะ ไม่กลัวกูด่าเหรอคะ อืมเรื่องอะไรกูจะไปยอมเรื่องยังละกูสิไปยอมล่ะลูกกูทั้งคนน่ะเออเรื่องยังสิไปยอมล่ะ เออ ถ้ามึงจะมีเมียใหม่คือมึงไปหาสร้างครอบครัวใหม่เลยเออดินกับเพื่อนก็คือของลูกกูเท่านั้น กูไม่ได้บ่เป็นหยังกูไม่ได้แคร์กูโนสนและโนแคร์แต่ถ้าลูกกูไม่ได้หรอก ชีวิตกูเอาเลยเอาชีวิตกูแลกเลยจ้า อ่า เหือแห้งกูเห็ดมาปานนี้กูสิบอกว่าไงซะ เออ คนจะเอาเงินไปสร้างที่ลาวนู่นไม่ต้องมาแนะนำถ้ากูมีกูทำแล้วไม่ต้องมาแนะนำ เออกูไม่ได้เกิดมารวยกูมาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยมือเปล่าและเท้าเปล่า โดยที่ไม่มีอะไรเลยกูมานะกูสร้างครอบครัวกูอยู่สองคน เออไม่มีใคร ญาติพี่น้องเขาก็อยู่ของเขาไม่ต้องไปเอาเขามารวมอืม ญาติพี่น้องไปมาหาสู่กันมีหยังกะเล่นน้ำกันกินน้ำกันแต่คงสิมาอาศัยกันนะมันคงเป็นไปบ่ได้ดอกกูนี่คือกันต่อให้กูบ่มีหมองอยู่ประเทศลาวนี่ อ่านี่ได้เฮือนกูนี่ได้เฮือนแม่กูนี่ฮะกูอยากมากูก็มากูอยากไปกูก็ไปถ้าแม่กูบ่ให้อยู่กูก็ไปเช่าห้องอยู่ ก็แค่นั้น เออเฮือนพ่อเฮือนแม่ลูกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมาอยู่แต่กูบ่เอากูบอกไว้เลยว่าสมบัติแม่กูน่ะกูบ่เอาดอกกูให้อ้ายให้น้องกูโลด เออให้ผู้เขาบ่มีผู้กูก็บ่มีแต่กูเอาน้ำลูกกูอยู่น้ำลูกกูชีวิตกูต้องอยู่เมืองไทย เออนะ เพราะลูกกูเป็นคนไทยถ้าลูกกูเป็นลาวกูก็คงเอามาอยู่ลาวแล้วล่ะ อ่า บ่ต้องคิดเลยถ้าเกิดนายเพชรมีเมียใหม่อย่ามาพูดเลยว่ามีเมียใหม่นะ อ่าทุกวันนี้ชวนแต่กูลองใจผัวกูทั้งนั้นนะอยากไปเที่ยวแม่ไปแม่เฒ่าเจ้าไปแม่บ่บ่เคยมันบ่มีผู้ใดสิมาใจดีใจกว้างเท่ากูแล้วในโลกใบนี้กูสิบอกไว้ให้ อืม ฮู้จักหรือยังว่าครอบครัวเขาสองต่อสองผัวเมียเขาแต่ละมื้อเขาคุยหยังกันเขาเว้าหยังกันฮู้แล้วยังฮู้แล้วบ่จังสิมาว่าว่าถ้าเกิดผัวมีเมียใหม่นู่นนี่นั่นนะถ้ามีมันมีแต่โดนนั่นแหละขนาดกูปากหมาแต่นี่มันก็ยังอยู่น้ำกูผัวกูนั่นสิว่าจังได๋ซะ เออ ว่าเพื่ออย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ด้วยซ้ำทำไมจะไม่มีสิทธิ์ เออ ถ้าบ่มีสิทธิ์เขาสิปล่อยให้คนลาวไปบ่สประเทศไทยนะ บ่ ไปนั่นคือสิบ่มีสิทธิ์อยู่ถูกต้องตามกฎหมายทำไมจะไม่มีสิทธิ์ฮะถามหน่อย บ่ได้ไปอยู่แบบในด้านที่บ่ดีนะ เออ ต่อให้กูไม่มีบัตรหรือไม่มีอะไรนะกูก็อยู่ได้ อืม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูมีลูกกับคนไทยเพราะลูกกูก็เป็นคนไทย เออ นะ ว่ามาได้แน่ไรเออถ้าเกิดนายเพชรมีเมียใหม่แหละจะทำยังไงล่ะ ทำยังไงเหรอ ก็ลองเบิ้งละก็ให้มันเห็นกันละทำยังไงเหรอเดี๋ยวกูเห็นให้สู้เห็นก่อนสู้บ่ต้องมโนบ่ต้องมโนบ่ต้องมาวางแผนวาดภาพชีวิตครอบครัวกูบ่ต้องมามโน เดี๋ยวสู้เห็นผัวกูมีเมียใหม่เมื่อใดล่ะกูสิเฮ็ดให้สู้เบิ่งว่ามันสิเป็นจังใดดินกับเพื่อนน่ะ นะ กูสิบอกไว้ให้ กูมั่นใจผัวกูร้อยแม้แต่ร้อยกูก็บอกว่าเป็นคูณพันคูณพุ่นละ ว่าพื้นผัวกูนะ อ่า ยุได้ยุลงไปยุโลด เออ ยุให้ผัวกูปากูนะยุโลดยุได้ชุกก็ยุแหละ เอออย่าเอาชีวิตเจ้าของมาเปรียบเทียบกับชีวิตกูชีวิตครอบครัวกูนั่นครอบครัวกูมันดีอยู่แล้วสิบอกไว้ให้ซะดีบ่อนใดดีบ่อนว่าผัวกูบ่กินเหล้าบ่กินยาบ่เที่ยว อืม จำไว้เลย เออ กูบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอกแต่กูก็โอเคชีวิตกูก็ถือว่าโอเคน่ะเออ นะ มีงานมีการเฮ็ด เออบ่ได้มาอยู่ลอยๆคือซูมาเว้าให้กูว่าบ่มีหยังเฮ็ด เล่ไปเล่มาเที่ยวไปเที่ยวมา เออ บอกไปเลย อย่ามาใส่ร้ายป้ายสี อืม บอกได้เถื่อนละเด้ อืม กับ เอฟ ซี เพิ่นว่าอันต้องบ่าวเพชรต้องเซ็นอะหยังก็ต้องเซ็นอันอันอันรับบุตรยอมรับบุตรโอ้ยเขาก็เซ็นตั้งแต่มือเขาออกไปแล้วเนาะบ่เซ็นจังไดบ่มอบจังได บ่เซ็นรับบุตรสิขึ้นนามสกุลเขาได้บ่คะ อ่า จำไว้เด้อเด้อที่บอกให้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอโทษขออภัยป้าลุงเฉพาะอีที่มันมาเม่นใส่ข่อยเด้อพี่น้องข่อยสิตอบมันข่อยคันแขวมัน เออกับอีหาหนึ่งคือกันอีตอแหลกูเป็น เอฟ ซี มึงมากูเป็น เอฟ ซี เก่ามึงมานู่นนี่นั่นเออ ละ เอฟ ซี เก่ายังมาเบิ่งอยู่ติ บ่มักก็ไปแหละก็เลื่อนผ่านแหละบ่มักก็เลื่อนผ่านแหละกูก็หา เอฟ ซี ใหม่ก็ได้ เอฟ ซี คนที่เข้าใจกูก็เยอะแยะทำไมกูต้องแคร์มึงด้วยมึงแค่คนเดียวน่ะ เออ อย่าให้กูขึ้นนะมันนี่ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องป้าลุง